สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สวัสดี มิตรรักแฟนเพจ Facebook ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ชั้นวาง เห็ดครับ เห็ดนางฟ้านะครับท่านผู้ชม โดยใช้กระดานแผ่นเดียวนี่แหละครับ เพราะว่าก้อนเห็ดมีอยู่ประมาณ30ก้อนครับ ผมจะมาลองทำดูครับ สาธิตดู เพราะว่าทางหลวงเขาแจกมาให้30ก้อนนะครับ ทำแบบง่ายๆครับ กระดานแผ่นเดียวนะครับท่านผู้ชม โดยยึดจาก เถียงนาน้อยครับ หลังเก่าครับ เถียงนาน้อยที่เคยถ่ายให้ดูคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่า ที่ดินที่ผมซื้อใหม่มัน ไม่มีน้ำครับ ไม่มีน้ำจะรดเห็ดครับ ก็เลยมาทำที่นี่ ตอนแรกว่าจะทำที่นู่นเลยครับ แต่รอไว้เจาะน้ำก่อนครับ เจาะบ่อบาดาลก่อนครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม กระดานแผ่นเดียวโจยจะมายึดทำเป็นฐาน เพื่อวางเห็ดฟางครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับก้อนเห็ดที่ทางการเขาเอามาแจกนะครับ เห็ดนางฟ้านะครับ เห็ดนางฟ้าไม่ใช่เห็ดฟางนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ เชื้อเห็ดก็ เดินเต็มหมดแล้วนะครับ เชื้อเห็ด เดี๋ยวผมก็จะมา วางนะครับ ท่านผู้ชม โดยที่ จะแกะจุกออกก่อนนะครับท่านผู้ชม แกะตรงนี้นะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม มันก็จะมี ฝาปิดอย่างนี้นะครับ เราก็ดึงมันออกนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมที่มันมีเนี่ยเชื้ออยู่อย่างนี้ เราก็ทำการแกะออกนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แกะออกเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็จะวางเลยครับ วางเป็นแถวเลยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม แกะออกแล้วเราก็วางนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม มันจะมีฝาอย่างนี้เราก็แกะออก แล้วก็แกะปลายตรงนี้ออกนะครับเพราะว่าเชื้อมันเดินเต็มถุงไปหมดแล้วครับเต็มก้อนครับเชื้อมันเดินเต็มก้อนครับ เนี่ยครับแกะออกอย่างเงี้ย เพื่อเห็ดมันจะได้ มันจะออกตรงนี้นะครับท่านผู้ชม การรดน้ำก็ อย่ารดให้มันโดนตรงฝาเนี่ยนะครับ เพราะว่า ก้อนเห็ดมันจะเน่านะครับท่านผู้ชม วางเลยครับ แล้วมาลุ้นกันครับว่ามันจะผลิดอกออกผล ออกดอกเห็ดให้ได้กินหรือเปล่าครับท่านผู้ชม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ เนี่ยครับก็เอาออกเลยครับ แกะออกครับ จะเรียงเป็นก้อนเป็นก้อนไว้เลยครับ ช่วงนี้ก็โควิดก็ ระบาดหนักนะครับท่านผู้ชมเราต้อง รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับเดินทางไปไหนออกจากบ้านต้องใส่แมสนะครับ อย่างผมวันนี้ก็มาที่เถียงนาครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ค้าขายก็เลยออกมาเถียงนาครับมาเพาะเห็ด มาทำโรงเห็ดดู อนาคต จะทำฟาร์มเห็ดครับ ทำฟาร์มเห็ดที่ดินที่ผมซื้อใหม่นะครับ เนี่ยครับแกะออกอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม เชื้อเห็ดมันก็เดินเต็มก้อนหมดแล้วครับ แกะออกนะครับ แกะเคาะออกเลยครับ ตรงนี้ แล้วก็เรียงเลยครับ นะครับท่านผู้ชม ทางการเขาเอามาให้ก็เราก็ต้อง ทำครับ แกะออกเลยครับเนี่ย ช่วงนี้ก็ เลิกการหาผึ้งก่อนครับเพราะว่าผึ้งช่วงนี้มันจะไม่มีน้ำครับมีรังแต่ไม่มีน้ำครับ นี่ครับแกะออกเลยครับตรงนี้ เนี่ยครับ มาทำดูครับลองดู ไม่มีประสบการณ์หรอกครับ นะครับวางเรียงกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เราจะได้ ว่าเห็ดจะงอกหรือเปล่า หรือมันเป็นยังไง ผมก็ไม่เก่งนะครับในการเพาะเห็ดเพาะอะไรเนี่ย นะครับเรียงเลยครับวางเรียงเลย อากาศวันนี้ก็ร้อนท่านผู้ชม มันฝนจะตก ครับ เดี๋ยวหลังจากที่เรียงเห็ดเสร็จ เราก็จะหาผ้ามาคลุมข้างบนนะครับ เพื่อที่จะทำการรดน้ำอย่ารดน้ำให้โดนปากตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะเน่ามันจะเปื่อยนะครับท่านผู้ชม ครับ หลังจากที่ผมทำการเรียงเห็ด เชื้อก้อนเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการรดน้ำนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้มันชุ่มชื้นนะครับ ผมก็จะทำการรดน้ำนะครับ โดยที่ พยายามอย่าให้น้ำเข้าใน รูนี่นะครับ มันจะทำให้เชื้อเห็ดเน่าครับ ทำโรงเรือนแบบง่ายๆครับท่านผู้ชม รดไปครับรดไปเรื่อยๆ แค่นี้เลยครับ พอเสร็จจากตรงนี้เราก็ จะหาผ้าครับมาคลุมไว้ข้างบน เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นคือว่า เราหาผ้ามาคลุมแล้วเราต้องรดน้ำบนผ้าครับเพื่อให้มันเปียกบนผ้าเพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้นนะครับเพราะว่าเห็ดมันจะได้ออกดีครับ เชื้อมันถึงจะได้เดินดีนะครับท่านผู้ชม คือผมปล่อยไว้ก็ ประมาณ 4-5 วันนะครับหลังจากที่เขาแจกมานะครับ มันก็เริ่มออกแล้วครับ เนี่ยครับ มันออก2ก้อนแล้วนะครับ แต่ผมก็ดึงออกมาครับ เพื่อที่จะแคะไอ้ รูปากมันครับรูระบายมันตรงนี้ออกครับ เพื่อที่จะให้ ไอ้ เห็ดมันออกดีนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราไม่แกะออกนะครับเห็ดมันจะ ออกไม่ดีนะครับมันคือจะตันอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม มันจะออกไม่สวยนะครับเราต้องแกะออกครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะหาผ้ามาคลุมข้างบนนะครับท่านผู้ชม
ไปละ
เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผ้าที่ผมจะมาคลุมบนก้อนเห็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะพับนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะว่าใช้ผ้านวมเก่าครับ ความชุ่มชื้นมันถึงจะ ดีครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม โดยที่ผมจะคลุมบนนี้เลยนะครับ ทำโรงเรือนแบบง่ายๆครับท่านผู้ชม เนี่ยเลยครับ หลังจากที่เราคลุมตัวนี้ไปเสร็จแล้วก็ เราก็จะรดน้ำข้างบนเนี่ยครับ เพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้น เพื่อที่เห็ดมันจะได้ ออกดีนะครับ เอาแบบง่ายๆครับ รดน้ำทุกวันนะครับท่านผู้ชม รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับท่านผู้ชมน้ำ เดี๋ยวผมจะรดข้างบนนะครับ เพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้น เดี๋ยวอีก 2-3 วันเรามาลุ้นกันครับ รดไปเลยครับ แบบง่ายๆครับสไตล์ทศอีสานอินดี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม น่าจะยังไม่พอนะครับน้ำ เดี๋ยวผมจะเอาอีกถังหนึ่งนะครับ นี่นะครับถังที่สอง ผมกลัวมันไม่ชื้นครับ รดไปเลยครับ วันละ2 ครั้งนะครับเช้าเย็นนะครับ รดไปเลยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม โดยที่ ผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ ผมก็จะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะครับประมาณ3 วัน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม ว่า เห็ดจะออกดีขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับชุ่มชื้นแล้วครับ โดยที่ผมจะ หา ผ้าครับมาตีปิดตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้จะปล่อยโล่งอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เห็ดจะออกดีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ